เราคือบริษัท ผู้นำด้านการค้าส่งวัตถุดิบอาหาร และอาหารแปรรูปจากพืชผักผลไม้อย่างครบวงจร สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Sungrain International Group มาดามชมอาทิตยาชัยการ CEO กลุ่มบริษัท Sungrain International Group ค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาผลไม้อบแห้ง ถั่ว ธัญพืช ซีเรียล หรือวัตถุดิบสำหรับทำอาหารและเบเกอรี่ สามารถเข้ามาพบกับมาดามชมและทีมงานซันเกรนนะคะได้ที่งาน THAIFEX Anuga 2023 วันที่ 23-27 พฤษภาคมนี้ ที่ Impact Exhibition Hall 6 Booth L24 และสำหรับท่านไหนนะคะ ที่ต้องการเข้ามารับคำปรึกษาเรื่องการเลือกวัตถุดิบและการคัดสรรผลิตภัณฑ์ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะที่ LineOA ด้านล่างนี้ เพื่อจองช่วงเวลากับทีมงานแอดมินได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ